โลกใบที่สามเป็นเหตุดีเจเตเต้แท้จริงมีภรรยาอยู่แล้วแต่ยังยุ่งเมียชาวบ้านจนทำให้จากโลกนี้ไป
ไปมีความสัมพันธ์กับนางสาวน้ำ
ซึ่งเป็นโลกใบที่สามเนี่ยค่ะ
ซึ่งสาวคนที่สามที่ดีเจเตเต้ไปสนิทด้วยคือน้ำเมียของในมุ้ยคนมีอิทธิพลในจังหวัดที่หลบหนีไปกบดานอยู่ฝั่งพม่าก่อนเกิดเรื่องเมียตัวจริงของดีเจเตเต้ที่คบหากันมาเกือบแปดปีก็เคยเตือนเจ้าตัวแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับน้ำเตเต้ก็รับปากว่าจะไม่ยุ่ง
ที่สมมติว่าเราบอกเราเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรกับน้ำอะไรเงี้ยคุณเต้เขาว่ายังไงบ้างพี่
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไรกัน
แต่สุดท้ายกลับไม่เลิกยังพัวพันกับน้ำอยู่จนในมุ้ยสามีของน้ำจ้างคนมาประกบเตเต้ก่อนพาตัวไปโดยวันเกิดเรื่องดีเจเตเต้ได้รับงานวันเกิดสาวคนหนึ่งชื่อว่าชมพู่ไปสร้างสีสันในงานคลิปสุดท้ายที่เห็นเตเต้ยังมีความสุขโอบกอดกับสาวในงานอยู่เลยก่อนจะขับรถออกไปบ้านของนิตยาสาวคนนี้คือโลกใบที่สองที่ตอนแรกถูกสงสัยว่าเป็นต้นเหตุหรือเปล่าเพราะเจอรถของเตเต้จอดอยู่แถวบ้านนิตยาแต่ปรากฏว่าเธอคือสาวโสดจึงรอดตัวไปนั่นเอง
นิตยาคือคนที่ตอนแรกโดนถูกสงสัยเพราะนิตยาเองเนี่ยเต้ถูกอุ้มแถวบ้านนิตยาแต่แนวโน้มนิตยาอาจจะโดนตัดออกนะขนาดนี้
ระหว่างทางที่ขับรถไปบ้านนิตยาเป็นเวลาราวๆตีสามกว่าเตเต้ก็สังเกตเห็นว่ามีรถตามประกบติดสองคันจึงรีบบอกเพื่อนว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีจังหวะจอดรถชายฉกรรจ์จึงลงมาประกบและพาตัวเขาไปเสียงสุดท้ายที่ได้ยินเตเต้ยังบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยก่อนที่เตเต้จะหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบสี่พบอีกครั้งก็เมื่อวานที่ผ่านมาระหว่างนั้นภรรยาของเขาก็ได้แจ้งเรื่องกับเจ้าหน้าที่ขณะที่คุณพ่อของเตเต้ก็วิ่งเต้นตามหาลูกชายเห็นความรักของพ่อที่มีต่อลูกแล้วก็น่าเห็นใจมาก
ถ้าพูดถึงความรู้สึกจริงๆก็คือเสียใจเราก็อยากจะได้ชีวิตของลูกขึ้นมาโดยสภาพไหนก็ได้ขอให้มีชีวิตอยู่
สุดท้ายความหวังไม่มีอยู่จริงเมื่อชาวบ้านที่ไปหาของป่าได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเจอร่างแต่งตัวคล้ายเตเต้นอนอยู่ในป่าลึกห่างจากจุดที่ถูกอุ้มราวๆยี่สิบกิโลเมตรแต่ที่ชาวเน็ตพากันตั้งคำถามคือลุงที่เจอร่างพบมาตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วตอนแรกเห็นเท้าคนก็ตกใจรีบกลับบ้านไปนอนและปรึกษาญาติๆก่อนจะเห็นข่าวแล้วรู้สึกว่าลักษณะการแต่งตัวคล้ายกับดีเจเตเต้ที่หายไปจึงกลับไปดูให้แน่ใจอีกครั้งก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่
วันนั้นฝนตกก็เดินมาเดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เห็นตีนแวบๆผมก็เลี้ยวไปทีนี้ก็ไม่ได้คาใจนึกว่าไม่ใช่เราก็ไป
เบื้องต้นพบว่าเตเต้น่าจะจากไปตั้งแต่วันแรกที่ถูกอุ้มขึ้นรถไปแล้วปมเหตุก็มาจากผิดศีลข้อสามเป็นหลักนี่แหละล่าสุดเจ้าหน้าที่พบว่ามีคนร่วมมือกันทั้งหมดสามคนตอนนี้คุมตัวได้สองคนคือนายธนเดชและวิกูลซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันส่วนอีกคนคือนายนพพิจิตรกำลังหลบหนีอยู่คาดว่าในมุ้ยเป็นคนสั่งการทั้งหมดอีกทอดนั่นเองฟังแล้วชาวเน็ตก็อดเมนไม่ได้ถ้าไม่ผิดศีลข้อสามคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของดีเจเตเต้ด้วยค่ะะ